น้องนุ่นนะคะ สิบสาม ยี่สิบแปด ห้า ห้า เก้าสิบ ตอบค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ห้าสิบ เจ็ดสิบสี่ หกสิบเก้า เจ็ด เก้า ตอบค่ะ
สองสี่เก้า
ถูกต้องค่ะ เจ็ดสิบ ลดสอง เจ็ด สิบสี่ สี่สิบ ตอบค่ะ
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้านะคะ ถูกต้องค่ะ ห้า สิบเจ็ด หก สิบสอง แปดสิบ ตอบค่ะ
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์นะคะ ถูกต้องค่ะ ห้า หก เก้าสิบแปด ลดเก้าสิบสี่ ยี่สิบสาม ตอบค่ะ
สามแปดค่ะ
สามแปดนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ